ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเครื่องแน่นๆสูตรต้นตำรับสุโขทัยจะบอกว่าร้านเนี้ยนะคะเป็นราชาก๋วยเตี๋ยวกากหมูเลยก็ว่าได้วันนี้เขาเจียวกากหมูเป็นหม้อๆจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะที่ร้านเขายังมีเมนูข้าวเมนูผัดไทยที่เขาผัดมาแบบโบราณที่
จะบอก ต่อ นอก ใคร
love ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสชาติจัดจ้านเครื่องแน่นๆบอกเลยว่าต้องตามจนมากินที่ร้านนี้เลยหมูเจียวของที่ร้านนี้นะคะทั้งกรอบทั้งแตกมันแบบเฮ้ยมันกรอบแบบสะใจมากจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงป้าสาย3สาขาศรีราชารถผ่านนะคะเห็นร้านสีส้มเหลืองเด่นมาแต่ไกลจะไปอดใจไหวก็ต้องแวะจอดมากินก่อนร้านนี้นะคะเขาจะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินแบบยำหรือไม่ยำก็สั่งเอาได้เลยชามนี้นะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กทั้งกากหมูลูกชิ้นหมูสับหมูบะช่อท็อปปิ้งเครื่องเคียงให้ได้สั่งเพิ่มด้วยทั้งเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกรอบไข่ยางมะตูมและกากหมูที่ชอบกินจุกๆฉ่ำๆแบบจอยนะคะสั่งเพิ่มเองได้เลยตามใจชอบที่เด็ดของที่ร้านนี้นะคะทั้งพริกทั้งถั่วทั้งกากหมูคั่วและเจียวเองปรุงกันสดใหม่แบบชามต่อชามนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะก็ต้องสั่งเมนูผัดไทยสุโขทัยสูตรโบราณแท้ๆของเขานะคะจะมีความเหนียวนุ่มไม่เกาะตัวกันเป็นก้อนและได้กลิ่นหอมของกระทะเลยชามนี้นะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสหมี่ลวกมาแบบกำลังดีน้ำใสนะคะจะมีความหอมหวานแบบลงตัวชามนี้นะคะจอย
บอก กาก กินแล้ว มา ขับ ใคร ที่ร้าน จะ ชาม มี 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 ใคร และ เขา และนอก เส้น และ เส้น ตุ้ม และ
love เลยเป็นบะหมี่เหลืองแห้งต้มยำมะนาวเพิ่มความหอมนะคะจะได้รสชาติที่จัดจ้านเผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บครบรสแบบลงตัวจากนี้นะคะที่ร้านเขายังมีเมนูเกี๊ยวน้ำต้มยำและไม่ยำสั่งแบบน้ำหรือแบบแห้งก็ได้หมูต้มยำตัวอ้วนๆเนื้อเด้งๆแซ่บๆมะนาวแล้วคลุกคลิกคลุกคลิกอีกหน่อยบอกเลยว่าอร่อยเวอร์หมูที่นี่นะคะไส้แน่นจริงๆที่เป็นสายแท้นะคะก็ต้องสั่งเมนูเล้งแซ่บต้มยำไปเลยกระดูกหมูลุยลุยลุงลิงนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะที่ร้านนี้เขายังมีเมนูข้าวอย่างเมนูผัดกะเพราด้วยลูกชิ้นหมูปิ้งร้อนๆเนื้อเด้งๆน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านค่ะตามจะไม่เลยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยลุงป้าสาย3สาขาศรีราชาเปิดให้บริการตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึงบ่าย3โมงครึ่งเขาจะปิดทุกวันจันทร์นะคะที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยสูตรโบราณแท้ๆตามจะมากินที่ร้านนี้เลยจ้าบ๊ายบาย
บีบ ทั้ง นอก จะเลือก เกี๊ยว บีบ เกี๊ยวหมู ใคร เนื้อ นอก และ กับ มา ร้าน ร้านนี้ ใคร ต้อง